สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาคาดการณ์ตำนานแล้วก็ Player of the Week ของ Worldwide ฮะ โอเค นะผม ก็ตำนานที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากนะฮะ จริงแพ็คตำนานเยอะมากแต่ละอาทิตย์เนี่ย10กว่าคนเลยนะฮะ มันใช่แค่3-4คนเหมือนรอบที่แล้วเลยนะ10กว่าคนคือเปิดง่ายง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะผม เปิดง่ายกว่าเดิมเยอะนะ แต่มันก็ต้องใช้ทองเปิดอยู่ดีนะผม แต่ก็นะรอ GP นะผมรอบล็อกดอตำนานนะ แต่ก็มันต้องมาสิวะเอาจริงนะ แต่อันนี้เรามาคาดการณ์นะผมนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ออกไปหมดแล้วล่ะนะผมก็ มาเยอะเหมือนกันนะ ที่เหลือที่ยังไม่มาก็น่าจะเป็นปีเตอร์เช็คนะ อาทิตย์นี้มีปีเตอร์เช็ค มอเรียนเตส เบิร์กเคียม แล้วก็เลมพาร์ดนะ หลักๆนะสี่คนนี้น่าจะมานะฮะ ก็เราลุ้นกันไปครับผม แล้วก็อีกอย่างนะผม Player of the Week ของยูโรนะผมยูโรยูฟ่าเนี่ยยูฟ่ายูโร2020เนี่ยยังไม่รู้กำหนดการว่ะนะทุกคน ยังไม่รู้กำหนดการว่าจะมาวันไหนนะ ก็อาจจะเป็นอาทิตย์นี้ก็ได้นะใครจะไปรู้ แต่นักเตะเนี่ยเดายากมากนะฮะ นักเตะที่จะมาเดายากมากสำหรับยูโรนะฮะ นะผม Player of the Week ของยูโรเนี่ยเดายากนะ มาต่อไปนะผม Player of the Week ของ Worldwide ฮะ ก็ประมาณนี้นะผม คาดการตาม ค่าเรตติ้งแล้วกันนะ ค่าเรตติ้งนะครับผม โอเค เรามาดูคนแรกฮะ อันโตนิโอครับผม เรตติ้งอยู่ที่ 10เลยคนนี้ ยิงไป 4 เม็ดนะ เรตติ้งอยู่ที่ 10 เลยครับผม แล้วก็นิกโป๊ปนะฮะ อยู่ที่ 8.6 นะผม ซาฮาอยู่ที่ 9.3 นะฮะ อาเซนซิโออยู่ที่ 8.9 นะผม โรเบอร์สันอยู่ที่ 7.6 วิดาลอยู่ที่ 8.9 นะ แล้วก็ซอนฮึงมินนะผมอยู่ที่ 9.2 ฮะ ดิโก้โกดินนะฮะอยู่ที่ 7.8 กองหลังนะฮะ แล้วก็ป็อกบาอยู่ที่ 9.8 สเตอร์ลิง 10 เลยนะ อาทิตย์นี้ ค่าเรตติ้งสเตอร์ลิงอยู่ที่ 10 นะผม แล้วก็สุดท้ายคริสเตียโนผู้สังหารจุดโทษนะครับผมคนนี้ โรนลโดเนี่ยผมคาดการณ์มาทุกอาทิตย์เลยแม่งไม่ออกทุก มันไม่ออกอะอาทิตย์นี้ก็มีลุ้นนะ แล้วก็มีอะไรนะ ฟีเจอร์ของทีมชาติโปรตุเกสน่าจะมาแน่ๆแหละนะผมโรนลโดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคาดการณ์ตำนาน Iconic Moment นะฮะ เฮ้ย Iconic Moment ก็แย่แหละเออว่ะ คิดถึง Iconic Moment เหมือนกันนะ <laughs> ตำนาน Legend นะผมนะ Player Week ของยูโรแล้วก็ Player Week ของ Worldwide ส่วน ของ J League เนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยได้ดูอะดิ J League ไม่ค่อยได้ติดตามมาดิ เดายาก J League นะแต่ J พวกนักเตะไทยน่าจะไม่มานะทีนี้นะอาทิตย์นี้น่าจะไม่มานะ พวกนักเตะไทยนะผมก็โอเค ประมาณนี้ผมสำหรับการคาดการณ์นะฮะ ไม่100%เด้อ <laughs> นะผมโอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.